nutpinto เขามีแฟนเพจมานานแล้วนะครับ แต่ไม่มีคนกดไลค์เลย อย่าลืมเข้าไปกดกันได้นะครับ แค่เปิด Facebook แล้วพิมพ์ nutpintochannel พิมพ์เข้าไปเลย nutpintochannel เท่านี้เพื่อนๆจะได้รู้วันเวลาอัปเดตคลิปก่อนใคร สามารถพูดคุยและสอบถามเรื่องต่างๆของผมได้ ถึงแม้ว่าผมจะไม่ตอบก็ตาม ขอบคุณครับ
nutpintochannel สวัสดีครับทุกคนพบกับผม nutpinto นะครับวันนี้กลับมาเล่นเกม Depth ซึ่งไม่ได้เข้ามา100 กว่าปีแล้วครับก็ไม่รู้ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่าวันนี้ก็เลยเข้ามาเช็คซะหน่อยแต่ว่าผมพยายามจะเข้าแบบว่าไปจอยเกมคนอื่นแล้วปรากฏว่าไม่มีใครเล่นอยู่เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ทำให้ได้เล่นกับบอทเท่านั้นนะฮะเป็นบอทแบบ hard นะครับที่ผมเลือกมาเลยก็ยากสุดแล้ว เดี๋ยวลองดูครับเราจะเล่นเป็นฉลามเพราะว่าอาจจะมีฉลามตัวใหม่ๆมาแล้วก็ได้ใครจะไปรู้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรอัปเดตในเกม Depth บ้างนะครับหลังจาก100 ปีผ่านไป ทะเลเลือดแห่งนี้ได้มีตัวอะไรใหม่เข้ามาแล้วหรือเปล่ามาดูกันครับ โอ้นี่คืออะไรอ่ะ ทำไมเป็นเมืองอย่างเงี้ย นี่เกม Depth หรือเปล่าครับหรือเกมแบบว่าแนวโอ้อะไรเนี่ย เราสามารถเลือก พันธุ์ฉลามได้นะครับนี่ มี4พันธุ์ด้วยกันมี tiger hammerhead คือฉลามหัวค้อน great white คือฉลามขาวนะครับใหญ่แล้วก็อันตรายมาก มาโก้ คือพันธุ์ที่เล็กที่สุดแต่เร็วที่สุดนะครับ เว้ย ตอนนี้มีฉลามทั้งหมด4ตัวให้เลือกเลยนะครับ tiger นี่น่าจะแบบว่ากลางๆสุดแล้วผมเล่นฉลามหัวค้อนดีกว่า ไม่เคยใช้ครับเป็นตัวละครใหม่นะ เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับเอาละครับงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับตอนนี้ เจ้าพวกมนุษย์หน้าโง่มันดำน้ำลงมาเรียบร้อยนี่เป็นด่านใหม่นะครับผมไม่เคยเล่นด่านนี้เลย แล้วเราก็ใช้ฉลามหัวค้อนซึ่งเป็นฉลามพันธุ์ใหม่ที่เพิ่งอัปเดตมาด้วยนะครับ อาจจะอัปเดตมานานแล้วก็ได้แต่ผมเพิ่งเข้ามาเล่นไง ลืมปุ่มหมดแล้วอ่ะ กด E เพื่ออะไรอ่ะ มี skill นะครับแต่ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ว่า E คืออะไร E คือเอาหัวชนเหรอ เราเจอเหยื่อแล้วครับ <laughs> ชนก่อนเลยครับ ชนให้พังครับ ทำลายสิ่งแวดล้อมแล้วเอาหัวควิด นัดอย่าเพิ่งโดน นัดหนีก่อน เรายังไม่ได้กินใครเลยอ่ะตายห่าแล้วครับโดนยิงด้วยปืนพก นี่ไงฝีมือตกเลยไม่ได้เล่นนาน respawn เลยครับดูเหมือนว่าจะมี skill อะไรมากมายเลยเมื่อกี้ผมดูไม่ทัน เดี๋ยวก่อน กด E เนี่ยจะเป็นการเปิด skill นะครับเปิดใช้ skill ซึ่งจะกิน stamina ด้วยเดี๋ยวผมต้องลองเปิดตอนจะเข้าไปกินพวกมนุษย์แล้วกัน ลองใหม่ครับ เปิดแล้วครับ กิน เสร็จไปหนึ่ง ฆ่าหนึ่งตายหนึ่งครับ เป็นการเปิด skill จริงๆครับอันนี้อะไรอ่ะ เราอัพอะไรได้ไหมอ่ะ Evolve โอเคครับยังงงๆอยู่นะครับกับ skill ล็อตใหม่เนี่ยไม่เคย เล่นมาก่อนนะครับมีการอัปเกรดแบบใหม่ซึ่งต้องทำความเข้าใจใหม่ทั้งหมดครับ ฉลามหัวค้อนว่ายไม่ค่อยเร็วนะ เพื่อนเราเข้าไปแล้ว เดี๋ยวเราเข้าด้วยคน แต่เราจะเข้าอีกทางหนึ่ง อยู่ไหนอะรักอ่ะ โอ้ตาย มันเคลื่อนที่ช้าว่ะเดี๋ยวก่อน Mine Sweeper Hungry อะไรไม่รู้ครับเดี๋ยวก่อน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  เป็นฉลามที่ stamina ลดเร็วมากนะครับเจ้าหัวค้อนเนี่ย เพื่อนเราเข้าอย่างเดียวเลยฮะตอนนี้ เพื่อนเราเข้าเราก็เข้าด้วยสิ นี่นะ ได้มาหนึ่งครับ เอาให้ตาย ตอนนี้สกอร์นะครับบวก2ฆ่าได้2ตัว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ตามไปสมทบกับเพื่อน เพื่อนเราก็หัวค้อนเหมือนกันนะ มุดครับมุดรูเข้าไปตามเพื่อนเราไป เพื่อนเราเข้าไปแล้ว เอา แล้วเราจะรออะไรอะ เสร็จไปหนึ่งครับ เสร็จไปสองไหมโอ้ได้แค่หนึ่งครับ ตอนนี้มนุษย์เหลือแค่18นะครับส่วนพวกเราเหลือ22 cash point 20ตอนนี้เราอัพ skill 3อันแล้วนะครับ Perfect Predator เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่า เจ้าหัวค้อนตัวนี้หลังจากอัพ skill 3อย่างแล้วจะทำอะไรได้ เดี๋ยวเราซุ่มครับเพื่อนเราเข้าด้วย ไอ้เฮียพุ่งชนเสา เออ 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 เออขอสักตัวหิวหิวมากขอสักตัว ได้มาหนึ่งตัวครับ พุ่งวืดตลอด เราจะต้องอัพสายใหม่ครับ แบบว่า กินแล้วได้เลือดอะไรอย่างนี้ ยังไม่เข้าใจเลยนะว่าตัว E เนี่ยกดแล้วมีอะไรนะครับรู้แต่ว่ากดแล้วอาจจะพุ่งแรงขึ้น ก็ได้นะ อันนี้อาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ใช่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  กด E เข้าไปชนเนี่ยชนแรงขึ้นครับ อยากจะหักใจตัวเอง ฆ่าหนึ่งตายหนึ่งครับกำไรกำไรครับเพราะว่าแต้มเรานำอยู่ เอาเว้ย ค่อยๆกินไปเรื่อยๆนะลูก เพื่อนเราโดนยิงอยู่ครับเพื่อนเราโดนยิงอยู่ ตายหาไปแล้วครับเป็นทีของเรา ที่จะได้สำแดงเดี๋ยวลองเข้ารูอื่นดูบ้าง มาแล้วข้าจะกัดเจ้า ข้าจะกัดเจ้าได้ครับได้หนึ่งตายหนึ่งแล้วครับ ดูเหมือนเราจะโดนแท็ก GPRS ติดมาด้วย แล้วเราจะอัพตัวอื่นยังไงอ่ะ นี่อะไร My Sweeper คืออะไรวะ เอาอะไรออกได้ไหมอ่ะไม่ได้เหรอ ไปช่วยเพื่อนก่อน ตอนนี้ตามมาเป็น 14-11 แล้วครับ ไม่อยากจะขัดใจตัวเอง ก็มันนี่เห็นตัวหนึ่งครับแวบๆออกมาตัวเดียว ไม่กลัวเหรอจ๊ะน้องจ๋า เพื่อนเราเข้ายังเพื่อนเราเข้าแล้วครับ พังเข้าไปเลยจ้ะ ฉันมองหาเหยื่ออยู่ เหยื่อของฉัน ฉันมองไม่เห็นเหยื่อจัน โอ้โหพุ่งมืดครับ แม่งพุ่งยากจังวะ ไม่ได้เล่นนานครับฝีมือตก ตามเพื่อนเราไป แจ็ค แจ็คนายไปไหนฉันไปด้วยนะ เราจะต้องเข้าเป็นหมู่คณะ เดี๋ยวกด E ชาร์จชนแม่งเลยครับ กินด้วยคน อร่อยมากจัน อร่อยมากจัน เอาละครับ 11-6 ครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้จะชนะละ มันมีปลดล็อก skill อะไรเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งผมก็ ไม่ทราบว่ามันคือ skill อะไรบ้างเพราะว่าเราไม่ได้เล่นนานแล้ว มีรูมีรูมีรูต้องมีเลือด โอ้ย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 โอ้โห อะไรวะมันใช้ปืนกลยิงเราครับ เร็วมาก แต่ฉันไม่ยอมแพ้หรอกนะ8-5 ครับ มึงออกมาจากรูเมื่อไหร่แล้วก็ มึงกลายเป็นอาหารปลาแน่นอน พุ่งเข้าไป โอ้โหย ทำไมมันแรงเงี้ย อุ้ยหลังๆมันแรงมากเลยครับ เนี่ยดูดิ เพื่อนเราสู้ไม่ได้เลย เฮ้ยแจ็คนายไปกับเราดีกว่ามั้ง สงสัยต้องดักรอแล้วครับ เข้าไปบุ่มบามตายครับตอนนี้แต้มสูสีมากแล้วด้วย ขับเลย ฉันกินด้วยคน ได้มาหนึ่งครับ อุ้ยเพื่อนเราโดนฆ่าอีกแล้วอะ ตอนนี้5-3 สกอร์สูสีคู่ขี้มากครับบี้กันมาติดๆ ต้องระวังนะครับเอ้า3-3 สังงั้นน่ะแจ็ค ทำไมนายบุ่มบามอย่างนั้นน่ะ ฉันหิว เอ้ยตายอีกแล้วอ่ะ เฮ้ย3-1ครับสุดท้ายแล้วครับมันจะหมดแล้วครับ จริงๆเราอะน้อยกว่านะมันเหลือ3ตัวเราเหลือแค่2ตัวครับ แต่ว่ามันยังเหลืออีก อันนี้คืออะไรบาเรียเหรอ เหมือนมันมีป้อมปืนหรืออะไรอยู่ข้างในด้วยเนี่ย ต้องระวังครับ ต้องค่อยๆครับ คืออะไรวะนั่นอะ นี่ไงมันมีฐานปืนจริงๆด้วยอ่ะ แม่งเซตฐานปืนได้ต้องหาอะไรกินก่อนแล้วครับ เราชนะป่ะ เย้เราไม่ทำอะไรเลยครับเราชนะเพื่อนเรากิน เว้ย มันมีการเปลี่ยนแปลงในเกมนี้นะครับคือระบบการทำ skill หรือ up skill เนี่ยมันเปลี่ยนไปหมดเลยครับแล้วก็ ต้องกด learn หน่อย เนี่ยฮะมันมีการ tag ปลาฉลามด้วยโซน่านะครับเดี๋ยวนี้แล้วก็ อุปกรณ์ดำน้ำค่อนข้าง มีการปรับปรุงนะครับแล้วก็มีการตั้งฐานอะไรสักอย่างด้วยเนี่ย shark shield ครับ ติดตั้งคลื่นแม่เหล็กที่ทำให้ฉลามเข้าใกล้ ลำบาก นี่ มีการติดปืนที่สามารถยิงแล้วสามารถติดตามปลาฉลามให้แบบ รู้ตำแหน่งได้ด้วยนะครับคือโอ้มันล้ำไปแล้วอ่ะ แล้วก็ฉลามนี่สามารถ evolution ได้หลายแบบมากสามารถแหกตาข่ายอะไรกันแบบวุ่นวายไปหมด โอ้ไม่ได้เข้ามานานครับตอนนี้เกมเปลี่ยนไปเยอะครับ คงจะต้องมานั่งสำรวจกันใหม่อีกครั้งเรียนรู้กันใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็มีด่านเพิ่มขึ้นได้มั้งเพิ่มขึ้นมาประมาณ 3-4 ด่านนะครับเอาล่ะวันนี้ก็เป็นการ cast แบบย่อยๆให้ดูว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะครับยังไงคราวหน้าเดี๋ยวติดตามได้ครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ วู้ ไม่แคร์แล้วสัตว์